ว่ามึง
ตัวเดียว
มึงเบียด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 มาเราด้วยมึงเสียงยังกูอยู่ห้องน้ำมากันมา
อยู่ใส่มาเอาของกิน
มาห้องมาห้องน้ำมา
ว้ายเหี้ยเหี้ย
มึงเสียงยังกูอยู่ห้องน้ำ
ออกมาตอนนี้ออกมาตอนนี้
มาตอนนี้ เร็วๆอย่าให้ใครเห็นเดี๋ยวเขาจะว่าเห็นน้ำเอียงเห็นเจ้ารู้มาเหลียว
ของฝากจากลูกๆวะ
มาหนีมาหนีมาหนี
ใส่เราอยู่ใส่
มาแล้วเอาพี่เอาพี่
หูดีดีดีพี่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 
เอาเร็วพี่
มามานี่มานี่เร็วๆมานี่มานี่มานี่อย่าปาก
Happy birthday to you
Day to you Happy birthday to you
บ่แมน
เจ้าให้พี่บ้าน
แอบแอบ Happy birthday สิ
เอาเจ้าพี่บ้าน
ว่ากินยังได้เนี่ยเนี่ย
งงไหมงง
เรียกตัวอย่างเอาไปลง
ว่าเขาจะเอามาฝาก
ปลาหมึกกินได้บ่ปลาหมึกอ่ะ
ที่พอแล้วเจ้าดิ
แบ่งพูดกันแล้วปะเนี่ย
เอาของหวาน
เฮาบ่กินเกาให้แล้วโลดการุ่นให้พอแล้วโลด
อย่างน้ำตาลปี๊บโอ้บางอันนั้นอันอันนั้นกระแมกระแมอะไรแล้ว
เอาซ้ำนี่เฮาเอาเอาซ้ำนี่พอ
อหย่าง
บ่พอซ้ำนี่บ่บ่
โอ้เราไปกินไข่ทานไข่
นี่ ปลาหมึกก็บ่กินบ่
เอาเป็นพยินบอกว่า
เออของหวานเขาบ่กิน
เอาคือเอาหน่อยแท้
เออ
มันบ่มีผู้ใดกินแหม
อิหยังสู่กะละแม่บ่เอาไปเบิดเลย เอาไปฝากซุ่มตำรวจเอา
ไปเบิ้ลหันละพ่อ
มีปลาหมึกแล้ว
เอาไปแจกผัว คนจักคนจักคนอยู่วงนี่
คอนไว้เบิดทุกคนผัว
โอ้
บ่ปาด บ่ทุกคนมานะ
Happy birthday to you แม็กให้เกิดไหมไม่รู้เรื่องไหมงงมากเลย
ภารกิจสำเร็จแล้วค่ะ
อิหยัง
เออ ไปให้อีกคนนึงเหรอ พี่โอ๊ต
เออมันโหลดเออ
พี่โอ๊ตน้องแอมเหรอ
เออมันอยู่ละ
อยู่หลังเวทีเลย เห็นเขาอ่ะ อยู่ใสการุ่น
ต้องถ่ายไม่จำเป็น
อ้าว ไม่ถ่ายก็ได้